เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชม YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda City นะครับ Honda City สภาพดีพร้อมใช้ได้เลย กันแดดกันฝนเดินทางไกลสบาย เครื่องดีเกียร์ออโต้เล่มครบ สีสันเดิมบางครับบอดี้เดิมๆบางๆรถบ้านๆราคาเบาๆครับ 32,000 บาทเท่านั้นเอง ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนครับ ราคานี้เดินทางไกลได้สบาย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่กำแพงแสนนครปฐม เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย อันนี้กระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน เกียร์ออโต้นะครับ เบาะผ้าเดิมๆ ห้องโดยสารเดิมๆครับ เดิมทั้งคันนะครับ เดิมทั้งคัน เดิมโรงงาน สนใจก็ใส่ตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ